เย้
ฮ่าฮ่า ว้าว ย่าฮ่าผ่านห้องเรียน วับ ปุ๊บฮ่า
สนุกที่สุดเลย สนุกจังนะ
มันมากเลย
เยี่ยมมาก
ใช่สนุกมากเลย เฮ้ยชอบมากๆเลยอ้าว แล้วโนบิตะเอามาช้าจังเลย
เอ๊ะนี่มันรางอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย
ไอ้หัว เธอนี่ไม่ไหวเลยใช้สถานที่ของโรงเรียนตามใจชอบได้ยังไงแทนที่จะมาเล่นแบบนี้เธอเอาเวลาไปทำการบ้านบ้างดีไหม ยิ่งเรียนไม่ทันเพื่อนอยู่ด้วย